ให้เกียรติที่มาร่วมงานนะครับขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ค่ะ ก็สสวัสดีครับนะครับผมนายวรพจน์มหาพงศ์นะนะครับก็รองประธานบริษัทไร่เพชรตะวันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆชาวไร่เพชรตะวันทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับ งานในวันนี้ถ้าไม่มีจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนะครับก็ จะงานวันนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับที่ผอ.ภาคนะครับทุกภาคเลยนะครับที่มีส่วนร่วมในงานวันนี้ครับ พี่โต้งนะครับผอ.ภาคอีสานขอเสียงตบมือหน่อยนะครับนะครับ แล้วก็ พี่เนนนะครับผอ.ภาคเหนือที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ แล้วก็พี่ใจนะครับก็เดินทางมาจากภาคตะวันออกนะครับก็ขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ แล้วก็น้องพีนะครับเดินทางมาจาก ภาคกลางนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ แล้วก็ พี่ๆศูนย์จังหวัดทุกจังหวัดที่เดินทางมาวันนี้นะครับขอเสียงปรบมืออีกรอบนะครับ วันนี้นะครับก็ยินดีนะครับที่เราได้เข้ามาในงานวันนี้เพื่อนะครับจะได้นะครับไปส่งเสริมนะครับให้พี่น้องเกษตรกรเรานะครับวันนี้กระท่อมหลายๆคนก็จะรู้ว่าถ้าเราปลูกนะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เป็นรายเดือนนะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับถ้าเราทำเกษตรหลายๆคนก็ จะเห็นนะว่าบ้านเราตอนนี้คือทำนาข้าวก็ราคาก็ตกต่ำทำอ้อยทำมันเราก็ลงทุนทุกปีนะครับแต่ราคาเรา control ไม่ได้แต่กระท่อมวันนี้ครับบริษัทไร่เพชรตะวันนะครับประกันราคาให้กับพี่น้องเกษตรกรสิบปีนะครับสิบปีผมมองว่าวันนี้ พี่น้องนะครับที่ปลูกกับเรานะครับสามารถมีรายได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยว เชิญท่านประธานนะครับกล่าวเปิดงานนะครับก็สำหรับผมก็ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับคุณวิยดาพลประสิทธิ์นะครับกล่าวเปิดงานอีกหนึ่งครั้งขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือด้วยครับผม น่าจะหมดแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเศรษฐีดูไบทุกคน เสียงประธานชัดไหมคะ ชัดอยากรวยไหมคะ หนูไม่ได้มาขายสินค้าค่ะ หนูไม่ได้มาขายสินค้า ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ นางสาววิยดาพลประสิทธิ์ค่ะ นามสกุลภาคใต้ค่ะ แต่คนเดิมคนอีสานค่ะ ผู้ใดมาจากภาคอีสานแน่ขอเสียงขอมือ
เยอะมากครับเยอะมาก
หลายแห้งครับหลายแห้งผู้ใดเอาแจวบองมาฝากประธานแน่ โอ้ยบ่มีเนาะ
อ่ามีมีค่ะมีค่ะ
อ๋อมีมีมีแจวบอง ใครมาจากภาคใต้มั้งก็เสียงชาวใต้ยิน ก็เสียงชาวใต้ยินค่ะ ประธานเนี่ยวันนี้สวยไหมคะ ปกตินี่ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ ไม่เคยเห็นนะคะวันนี้ประธานขอเป็นกันเองนะคะเพราะวันนี้งานของเราค่ะไม่ใช่งานของใครนะคะงานของบริษัทไร่เพชรตะวันและบริษัทไอราดากรุ๊ปเป็นของเราทุกคนนะคะพี่น้องเกษตรกรคือหุ้นส่วนของบริษัทเรานะคะวันนี้ประธานต้องขอขอบคุณนะคะแม่ดวงปีผอ.ภาคทุกท่านนะคะแล้วก็พี่ๆศูนย์จังหวัดทุกท่านนะคะที่สละเวลานะคะ ก็เดินทางมาเพื่อที่จะได้มาพบปะกันแล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะวันนี้ประธานก็มีความรู้สึกว่าที่ทุกคนมาในวันนี้ก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะว่า บางคนก็จะมาดูนะคะว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่า มันมโนหรือเปล่ามันสร้างภาพหรือเปล่านะคะ มันมันมันเหมือนกันนะคะมันคล้ายๆกันมันคือคือกันนะคะสร้างภาพกับโชว์ศักยภาพมันคือกัน สร้างภาพคือไม่มี และทำให้เหมือนเสมือนมีนั่นเขาเรียกสร้างภาพแต่โชว์ศักยภาพมีแล้วโชว์เขาเรียกว่าโชว์ศักยภาพและโชว์ความจริงนะคะวันนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือต้นกระท่อม และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือต้นกระท่อมและอยู่เบื้องหลังคือผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากพืชกระท่อมและข้างหลังต่อไปอีก ก็คือเครื่องจักรนะคะที่จะทำให้เราสามารถแปรรูปกระท่อมได้ วันนี้บริษัทไอราดากรุ๊ปเฮลท์แคร์คอสเมติกสามารถผลิตชากระท่อมได้วันละหลายล้านซอง แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามีใบกระท่อมจะส่งให้บริษัทไอราดากรุ๊ปหรือเปล่าจริงไหมคะแม่ดวงปี ใช่นะคะหลายๆคนนะคะพยายามถามว่าปลายน้ำอยู่ที่ไหน ปลายน้ำอยู่ที่ไหนคะปลายน้ำอยู่ที่ทุกคนค่ะหลายๆครั้งที่หลายๆบริษัทที่จะพูดบอกว่ามีที่รับซื้อ วันนี้ประธานไม่ได้มองว่าที่รับซื้ออยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหนคือพวกเราทุกคน คือผู้จัดจำหน่าย พวกเราคือผู้ซื้อ วันนี้เราอย่าไปมองไกลประธานมองแค่ตลาดกลุ่ม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มใช้แรงงานกระท่อมคือตลาดของคนกลุ่ม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้บริษัทสร้างทุกสิ่งอย่างขึ้นมาได้เวลา สิบเอ็ด ปีบริษัทเราไม่ใช่เพิ่งเปิดนะคะไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มต้น วันนี้ประธานนะคะก่อนที่จะให้พี่ๆทุกท่านนะคะได้มาร่วมพูดคุยกับทุกคนที่เข้าร่วมงานประธานจะขอกล่าวก่อนนะคะว่าในงานของเราวันนี้ไม่เป็นไม่ไม่มีพิธีรีตองนะคะช่วงแรกนะคะก็จะเป็นการเปิดตัวพี่ๆผอภาคนะคะแล้วก็จะเป็นการมอบของรางวัลนะคะให้กับพี่ๆศูนย์จังหวัดต่างๆหลังจากนั้นก็จะเป็นการชมเครื่องจักรนะคะชมเครื่องจักรชมสินค้าและก็ร่วมรับประทานอาหารนะคะแล้วช่วงบ่ายนะคะมันจะเป็นวิชาการทั้งหมดเลยนะคะจะมีอาจารย์นะคะอาจารย์ของอาจารย์ค่ะยิ่งกว่าอาจารย์ค่ะมาให้ความรู้แล้วก็มีน้องเครื่องจักรนะคะที่เป็นผู้ผลิตเครื่องจักรส่งให้กับบริษัทไอเดดากรุ๊ปนะคะเราจะได้เห็นเลยว่าวันนี้เราลงมือทำงานกันจริงๆเราไม่ได้วาดฝันว่าบริษัทเราจะต้องใหญ่กว่าคนอื่นแต่เราขอแค่เพียงว่าได้เลี้ยงกลุ่มเกษตรกรของบริษัทไร่เพชรตะวันเท่านั้น ความสำเร็จของบริษัทไร่เพชรตะวันคือการยืนอยู่บนความหวังของคนอื่นแล้วทำให้ผู้อื่นสมหวัง นั่นคือสิ่งที่บริษัทตั้งเป้าค่ะไม่ใช่จำนวนเงิน วันนี้ต่อให้เรามีเงินในบัญชีหนึ่งหมื่นล้านแต่คนที่หวังกับเราไม่สมหวังนั่นถือว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ ประธานไม่ใช่คนที่จะทำชีวิตโลกสวยเราอยู่บนความจริง วันนี้เราใช้ชีวิตบนความจริงเราปลูกกระท่อมเราต้องได้ใบกระท่อมและวันนี้พืชกระท่อมไม่ได้เป็นพืชที่สามารถจะแปรรูปเชิงเดี่ยวได้ จะต้องนำสมุนไพรตัวอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะคะอัตลักษณ์ของกระท่อมเป็นยังไงอัตลักษณ์ของกระท่อมหลายคนมาถามประธานว่ากระท่อมจังหวัดไหนดีภาคไหนดีกว่าอย่าถามประธานคำนี้เพราะกระท่อมไม่สามารถบอกได้ว่าภาคไหนดีกว่ากัน อัตลักษณ์ของกระท่อมมันอยู่ในแผ่นดินตรงไหนมันก็ดีหมดเพราะกระท่อมมันก็คือกระท่อม กระท่อมภาคใต้ไปปลูกภาคเหนือมันจะเป็นต้นหม่อนได้ไหมคะเป็นไม่ได้มันก็คือกระท่อมค่ะ มันจะอยู่ภาคอีสานมันก็คือต้นกระท่อมมันจะอยู่ภาคตะวันออกภาคกลางมันก็คือต้นกระท่อมก็เหมือนคนละค่ะถ้าเป็นคนดีอยู่ที่ไหนก็เป็นคนดี วันนี้ประธานมี วี ที อาร์ หนึ่งนะคะจะให้ทุกท่านดู ดูนะคะประธานไม่ได้ให้ใช้ตาดูอย่างเดียว ประธานต้องขอโทษก่อนนะคะว่าประธานบริษัทไร่เพชรตะวันไม่ใช่คนพูดเพราะ ไม่ใช่คนพูดจาสนอหูหวานหูนะคะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาจริงไหมคะพ่อสวัสดิ์ ถูกต้อง